มันกินไฮ
ตำส้มบักหุ่งไก่ย่างข้าวเหนียวจ้า เลือกได้เลยจ้า ต้มยำต้มแซ่บมีนะจ๊ะ
อย่ามุ่งอันนี้
ค่าเข้าคนละ 20 บาทนะครับอยู่ที่น้ำตกมวกเหล็กนะ นี่ ใหญ่มากอายุน่าจะประมาณ100 ปีได้ มีเห็ดเป็นของตัวเองด้วยนี่ไง เห็ด นี่ไง เห็ดปลอม สระบุรี นี่พี่เต้ผู้ไปก่อนการห้ามขย่มสะพานนะจ๊ะ เด็กๆ เช่าห่วงยางเช่าเสื่อ
เออสวยดี อยู่เป็นผม เออ อุ้ยต้นไม้นี้สวยเนาะ
มุมนี้แปลกมากเลย มันไหลลงมามันเป็นแอ่ง นี่นะบรรยากาศวันหยุดพักผ่อนวันเสาร์นะคะ น้ำตกมวกเหล็กสระบุรี
นี่ไง จับได้แล้ว